สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผมพระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็ห้ามพลาดรับชมนะครับจะเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่มีพระเครื่องสวยๆน่าสะสมนะครับพระเก่าน่าสะสมมากๆนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันนะครับวันนี้ก็กลับมาใช้ฉากเขียวเหมือนเดิมดีกว่านะครับกันกลัวพี่ๆจะแบบว่าจำกันไม่ได้นะครับผมเริ่มองค์แรกจะเป็นเนื้อดินรูปเหมือนหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับพี่ๆนี่จัดสร้าง น่าจะ24 กว่าได้นะพี่ๆเนี่ย น่าเก็บมากๆที่สำคัญนะครับแท้ดูง่ายแบบบ้านๆเลยนะพี่ๆแล้วเขาจะมีอุดผงด้านบนนะครับพี่ๆนี่ด้านบนด้านล่างนะครับผมนี่เป็นรอยอุดผงนะครับผมนี่อุดผงดูง่ายมากๆอุดผงคล้ายหลวงพ่อปานนะครับในสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้แบบแท้ดูง่ายเลยนะพี่ๆและที่สำคัญนะครับพี่ๆพระหนา หนาแบบบึกอะครับพี่ๆนี่เนื้อหาจัดจ้านแบบบ้านๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อบ้ยนะครับสมเด็จเนื้อดินนะครับวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมและอันนี้นะครับนี่ก็สวยแชมป์เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับลมดำแบบผิวว่าหลอดแห้งๆเลยนะครับปี 2511 วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยหลังยัน5นะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆนะครับสวยงามนะครับดูตัวตัดเนี่ยครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยปิ้งเลยนะพี่ๆดูมิติดูประหลอดนะครับผม เดิมๆเลยนะครับและอันนี้เหรียญนาคปกเก่านะพี่ๆยุคนี้ต้องเป็นยุค 2500 เนี่ยนะครับพี่ๆพระนาคปกเหรียญนาคปกกระไหลทองแบบแชมป์เลยนะครับพี่ๆนี่ด้านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยุคเก่าๆเลยนะพี่ๆปี2พวกนี้น่าจะปี 2500 ต้นๆเลยนะพี่ๆศูนย์กว่าหรือ 2500 เลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญนาคปกกระไหลทองเก่าๆนะครับผมแล้วก็ได้พระกิ่งเกตแก้วมาอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อจงปลุกเสกหลวงพ่อสวงปลุกเสกโหและเกจิปลุกเสกอีกเยอะมากๆปี น่าจะประมาณ 2504 นะครับพี่ๆนี่พระกิ่งเกตแก้วนะครับ อันนี้วัดบ้านกล้วยนะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้กำแพงแก้วพิมพ์เล็กเนื้อโซนนิยมนะครับก็จะมีพิมพ์ใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมและนี้พิมพ์เล็กนะครับผมนี่เนื้อโซนนิยมแบบดูง่ายมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระกำแพงแก้วซึ่งมวลสารโหทั่วประเทศนะพี่ๆและเกจิปลุกเสกแบบและน่าจะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้วยนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้เหรียญ4รอบมานะพี่ๆนี่เหรียญรัชกาลที่9 4รอบเลื่อมเก่าเดิมๆบล็อกวงเดือนด้านบนนะครับนิยมปี 2518 หลังพบรวงเดือนเขาจะนิยมนะครับปกติเราจะเจอแบบว่า ธรรมดานะพี่ๆพิธีปลุกเสกว่าเกจิน่าจะเป็นร้อยรูปนะพี่ๆน่า สะสมมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ตะกรุดหลวงปู่เมฆมานะพี่ๆวันนี้ได้มา2อันด้วยกันนะครับพี่ๆนี่ตะกรุดหลวงปู่เมฆราคาเบาๆเลยนะพี่ๆเอาอันละ300พอนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับสภาพสมบูรณ์เอาไปใช้ได้เลยนะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแป้นนะครับ ขอโทษนะครับหลวงพ่อแป้นรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับวัดกระทุ่มปีนะครับซึ่งเป็นพระเกจิเก่าของจังหวัดสิงห์บุรีอันนี้รูปหล่อเป็นพายเงินผิวพายเงินผิวยาแดงเดิมๆแล้วแบบแท้ดูง่ายเป็นพระยุคเก่าอีกหนึ่ง รูปนะครับที่น่าสะสมนะครับท่านเก่งจริงนะครับหลวงพ่อแป้นวัดกระทุ่มปีหากท่านใดลองไปดูนะครับประวัติท่านโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้นี่เลยครับพี่ๆพระพุทธโคดมพิมพ์จิ๋วอย่างนี้หายากมากๆอยู่ในพลาสติกเดิมๆเก่าๆก็ไหลทองแบบแชมป์ปกติเราจะเจอพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมพี่นี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กชัยวัดอย่างนี้ผมเจอน้อยกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมนะครับหลวงพ่อขอมท่านก็เป็นเกจิเก่งนะครับพี่ๆอีกหนึ่งรูปนะครับที่ผมก็ชอบแล้วก็นับถือท่านมากๆเลยนะครับผมนี่ได้มานะครับชุดหลวงพ่อขอมนี่อันนี้เป็นพิมพ์รูปเหมือนจะไม่ค่อยเจอนะพี่ๆอันนี้เหมือนกับทาชะแลกนะครับสวยมากๆเลยแล้วก็ทาบอลทองนะครับผมนี่หายากมากๆเลยนะครับจัดสร้างนะครับ2505นะครับผม โอ้น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับและราคาคือจับต้องได้นะพี่ๆนี่ราคาแบบพอไปได้เลยนะครับหลักร้อยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยๆแล้วก็ได้ตะกรุดโทนหลวงพ่อขอมมาแบบบ้านเดียวกันนะพี่ๆไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆตะกรุดหลวงพ่อขอมนะครับเขาจะถักเชือกแบบนี้แล้วก็มี3ห่วงนะครับ3หูนะครับผมนี่เชือกเดิมอะไรเดิมเลยนะครับตะกรุดโทนใหญ่นะพี่ๆน่าจะหลายนิ้วอยู่ 4-5 นิ้วนะครับผมเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นพระเนื้อดินเก่าอันนี้เก่าแบบอันนี้ก็ อยู่ในพลาสติกเก่าเลยนะพี่ๆแต่ว่ามันลานผมเลยต้องแกะเป็นเนื้อดินเก่าแล้วเหมือนมีการทารักทาชาตินะพี่ๆเป็นเนื้อผงดินเก่าๆเลยนะครับนี่มันเหมือนการทาชาติแล้วก็ลงทองเก่าๆนะครับเอาเป็นว่าท่านใดชอบราคาหลักร้อยนะครับนี่แท้เก่าไม่ทราบที่นะครับผมสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ได้กิ่งนะครับนี่กิ่งผาสุกอันนี้ก็พิธีดีมากๆอันนี้เลื่อมพร้อมใช้เลยนะพี่ๆนี่กิ่งผาสุกสวยๆเลยนะครับผมนี่ พิธีใหญ่มากๆมีจานมีโค้ดนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยมากๆเลยนะครับกับพระดีพิธีใหญ่แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนอายุวัฒนมงคลปี53เป็นเหรียญกระไหลทองซีนเดิมๆกล่องเดิมๆนะพี่ๆนี่ปกติเราเคยได้ลมดำมานะพี่มันปูเนี่ยมีหมายเลขนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็หลักร้อยเบาๆนะครับพี่ๆนี่น่าเก็บกระไหลทองกรรมการนะครับผมแล้วก็ได้แผ่นปั๊ม ภาษาจีนหลวงพ่อพุทธโสธรนี่สวยมากๆเลยนะพี่ๆน่าจะออกประมาณปี 2504 นะครับนี่ผิวหิ้งเจ้าของบูชาอยู่เลยนะครับผมนี่พระพุทธโสธรภาษาจีนสภาพสวยมากๆเลยนะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับไว้ตั้งบูชานะครับนี่สภาพหลังยังสมบูรณ์เลยนะครับหลวงพ่อโสธรท่านก็คือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยเลยนะครับผมอำเภอแปดริ้วนี่น่าเก็บมากๆผมก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆที่ผมผ่านไปผมก็แวะกราบประจำนะครับไปที่เวลาไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเงี้ยครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับและดูอันนี้คือใบหน้าแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้งดงามสวยงามมากๆนะครับพี่ๆนี่น่าเก็บนะครับพระพุทธรูป พระพุทธโสธรแผ่นปั๊มนะครับผมเป็นปีน่าจะประมาณปี 0405 นะครับพี่ๆเป็นรุ่นภาษาจีนนะครับรุ่นที่เขานิยมนะครับผมยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมี มาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมนี่ท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับผมและก็ตกท้ายนิดนึงพี่ๆมีตลับเงิน ได้ตลับเงินงานเก่ามานะครับพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ตลับเงินงานเก่าแต่ไม่มีห่วงนะพี่ๆเป็นงานลงยาเนื้อตลับเงินแท้ใบน่าจะใส่พวกหลวงพ่อเงินพวกอะไรใหญ่ๆได้นะพี่ๆนี่งานเก่าโอ้โหสวยงามมากๆลงยาสมัยนี้ไม่ค่อยมีเลยนะพี่ๆทรงอย่างนี้นะครับท่านใดชอบนะครับนี่ตลับปิดหลังได้นะครับแน่นบึกเลยนะพี่ๆก็สอบถามกันเข้ามานะครับตลับเงินเก่าๆนะครับสภาพสมบูรณ์ยังไงผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับฝากทักทายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมยังไงผมขอจบ EP เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมสวัสดีครับ